สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกต้นนี้ ได้มาใหม่ เป็นไม้อวบน้ำ ชนิดหนึ่ง นี่ น่าจะได้เอาออกสอง ว้า ฟ้าร้อง ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมเพื่อนๆ เราก็ นี่รากเขามี ติดเต็มเลย แต่เราก็ จะทำแบบยาวๆไปเลยนะ เราจะไม่ตัดนะ ร้อน ร้อนมากดูเหงื่อเลย เดินไปเดินมา ต้นนี้ชื่ออะไรไม่รู้อะ เพราะว่าไม่ค่อยสันทัดกับ ที่นี่เนาะ ไม่ค่อยสันทัดกับต้นไม้อวบน้ำเท่าไหร่ เราก็ชอบปลูกแบบ จะเอารากเขาลงอย่างพื้นดิน ที่นี่นกเยอะ เสียงนกเยอะมาก อันนี้เขาก็ปลูกได้นะคะ จะให้เขาวนอยู่ในกระถางนี่แหละ นี่มีราก เห็นไหม รากเยอะมากๆ โอ้ร้อนมาก ดูเหงื่อ ร้อนมากๆ ดูกิ่ง ดูราก ใบสดไอใบสดอย่างนี้ก็เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเนาะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นนะคะ น่าจะขึ้นง่าย ตัดได้ยาวๆโอเค แค่อันนี้เอาไว้กระถางแค่นี้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเขาให้เขาตั้งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกที